เสียงอ่านตำรา กฎหมายอาญา 1 LAW 2106 ภาควิชากฎหมายมหาชน คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง พิมพ์ครั้งที่ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2563 จำนวน 10,000 เล่ม หมวด 1 ศึกษาบทบัญญัติ หลักการใช้และความรับผิดทางอาญา บทนำ ความเป็นมาของประมวลกฎหมายอาญา ประเทศไทยเป็นประเทศที่ใช้ประมวลกฎหมายสำหรับประมวลกฎหมายอาญา พระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมาย พุทธศักราช 2499 มาตรา 3 บัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายอาญาตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2500 เป็นต้นไป และมาตรา 4 บัญญัติว่า เมื่อประมวลกฎหมายอาญาได้ใช้บังคับแล้ว ให้ยกเลิกกฎหมายลักษณะอาญา ที่ต้องประกาศใช้ประมวลกฎหมายอาญา เป็นเพราะเหตุว่ากฎหมายลักษณะอาญา ร.ศ. 127 ได้ประกาศใช้มานานแล้ว และได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมอยู่หลายแห่งกระจัดกระจายกันอยู่ จึงเป็นการสมควรที่จะได้จัดรวบรวม และนำเข้ารูปเป็นประมวลกฎหมายอาญาในฉบับเดียวกัน ประกอบกับเวลาได้ล่วงเลยมานาน สังคมย่อมเปลี่ยนแปลงไป และเพื่อให้เป็นแนวนิยมของนานาประเทศที่ได้มีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายอาญาเกี่ยวกับหลักการบางอย่างและวิธีการลงโทษ จึงเห็นควรให้มีการปรับปรุงแก้ไขเรื่องวิธีการลงโทษไว้ในประมวลกฎหมายอาญา แต่เดิมก่อนมีกฎหมายลักษณะอาญาและประมวลกฎหมายอาญา ได้มีกฎหมายอาญาบัญญัติไว้ในแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง เมื่อพุทธศักราช 1895 คือกฎหมายลักษณะอาญาหลวง พุทธศักราช 1985 และได้มีบทบัญญัติเพิ่มเติมต่อมาอีกดังนี้ 1. กฎหมายลักษณะลักพา พุทธศักราช 1895 2. กฎหมายลักษณะโจร พุทธศักราช 1903 3. กฎหมายลักษณะขบถศึก พุทธศักราช 1978 4. กฎหมายลักษณะกรมศักดิ์ วงเล็บบทปรับ พุทธศักราช 2136 5. กฎหมายลักษณะวิวาท พุทธศักราช 2230 กฎหมายอาญาโบราณเหล่านี้ได้ยกเลิกไปเมื่อวันที่ 1 กันยายน ร.ศ. 127 โดยกฎหมายลักษณะอาญา ร.ศ. 127 และกฎหมายลักษณะอาญา ร.ศ. 127 ได้ถูกยกเลิกไป โดยพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายอาญา พุทธศักราช 2499 ความมุ่งหมายของกฎหมายอาญา กฎหมายอาญานั้นย่อมมีความมุ่งหมายทั่วไปในเบื้องต้นเช่นเดียวกับกฎหมายอื่นที่จะควบคุมความประพฤติของบุคคลให้อยู่ในสังคมด้วยความเรียบร้อย แต่กฎหมายอาญายังมีความมุ่งหมายเฉพาะที่จะคุ้มครองความปลอดภัยของสังคมอีกด้วย กล่าวคือ กฎหมายอาญาทำหน้าที่รักษาโครงสร้างของสังคมให้มั่นคง และรักษาความสงบสุขให้แก่สมาชิกของชุมชนโดยส่วนรวม ในการที่จะบรรลุจุดมุ่งหมายที่รัฐได้ใช้โทษอาญาเป็นเครื่องมือจัดการกับผู้กระทำความผิด สำหรับการพิจารณาว่าพฤติกรรมอย่างใดควรบัญญัติเป็นความผิดและมีโทษหนักเบาสถานใด กฎหมายอาญาสมัยใหม่ได้คำนึงถึงข้อพิจารณา2กรณี คือ 1. ส่วนได้เสียสำคัญของสังคมที่จะต้องรักษาไว้ 2. ลักษณะอันเป็นภัยของผู้กระทำความผิด การศึกษากฎหมายอาญา 1. ประมวลกฎหมายอาญาได้บัญญัติไว้ 398 มาตรา โดยแบ่งออกเป็น 3 ภาค คือ ภาค 1 บทบัญญัติทั่วไป ภาค 2 ความผิด ภาค 3 ลหุโทษ ภาค 1 บทบัญญัติทั่วไป แบ่งออกเป็นบทบัญญัติที่ใช้แก่ความผิดทั่วไป และความผิดลหุโทษ การศึกษาบทบัญญัติในภาคนี้ย่อมจะทำให้ได้ทราบถึงหลักทั่วไปของกฎหมายอาญาว่ามีอยู่อย่างไรในเรื่องต่างๆต่อไปนี้คือ 1. การใช้กฎหมายอาญา ซึ่งมีปัญหาว่ากำหนดเวลาและสถานที่ในการใช้กฎหมายอาญามีอยู่อย่างไร 2. โทษและวิธีการเพื่อความปลอดภัย ซึ่งมีปัญหาว่าโทษและวิธีการเพื่อความปลอดภัยนั้นมีอยู่อย่างไร วิธีเพิ่มโทษ ลดโทษ และรอการลงโทษมีอยู่อย่างไร 3. ความรับผิดในทางอาญา ซึ่งมีปัญหาว่าอย่างไรจึงเรียกว่ากระทำโดยเจตนา กระทำโดยประมาท กระทำโดยพลาด กระทำโดยสำคัญผิด ข้อแก้ตัวว่าไม่รู้กฎหมาย ความไม่สามารถรู้ผิดชอบ ความมึนเมา กระทำด้วยความจำเป็น การป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมาย กระทำตามคำสั่งของเจ้าพนักงาน ปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาและญาติ บันดาลโทสะ เด็กกระทำความผิด ผู้อ่อนด้วยอายุ เหตุบรรเทาโทษ และอื่นๆ 4. การพยายามกระทำความผิด ซึ่งเป็นปัญหาว่าหากการกระทำความผิดมิได้สำเร็จลง ผู้กระทำจะมีความรับผิดเพียงใดหรือไม่ 5. ตัวการผู้ใช้และผู้สนับสนุน ซึ่งเป็นปัญหาว่าหากมีผู้กระทำความผิดร่วมกัน ใช้ให้กระทำหรือสนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิด ฐานะของบุคคลเหล่านี้จะเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรหรือไม่ ใครเป็นตัวการ ผู้ใช้ให้กระทำความผิด หรือผู้สนับสนุน นอกจากนี้แล้วยังรวมถึงเหตุส่วนตัวและเหตุในลักษณะคดีด้วยที่จะต้องกล่าวถึง 6. การกระทำความผิดหลายบทหรือหลายกระทง ซึ่งมีปัญหาว่าจะพึงลงโทษกันอย่างไร 7. การกระทำความผิดอีก ซึ่งมีปัญหาว่าจะมีความรับผิดเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรหรือไม่ 8. อายุความ ซึ่งมีปัญหาในเรื่องการฟ้องคดีอาญาในการลงโทษ ในการยึดทรัพย์สินใช้ค่าปรับ หรือการกักขังแทนค่าปรับ ในการกักกันและในเรื่องทัณฑ์บน 9. ความผิดลหุโทษ ซึ่งมีปัญหาว่าเป็นความผิดชนิดใด และกฎหมายได้กำหนดวิธีปฏิบัติไว้แตกต่างกับความผิดธรรมดาอย่างไรหรือไม่ ภาค 2 ความผิด เป็นบทบัญญัติที่ระบุความผิดต่างๆ ทุกฐานความผิด และโทษที่จะพึงลงแก่ผู้กระทำความผิด ภาค 3 ลหุโทษ เป็นบทบัญญัติที่ระบุความผิดลหุโทษ คือ ความที่มีโทษเบา 2. ขอบเขตวิชากฎหมายอาญา ตามหลักสูตรนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้แบ่งวิชากฎหมายอาญาออกเป็น 3 กระบวนวิชาคือ 1. กฎหมายอาญา 1 LAW 2006 ศึกษาในภาค 1 บทบัญญัติทั่วไป ตั้งแต่มาตรา 1 ถึงมาตรา 106 แห่งประมวลกฎหมายอาญา รวมทั้งพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายอาญา พุทธศักราช 2499 2. กฎหมายอาญา 2 วงเล็บ LAW 2007 ศึกษาในภาค 2 ภาคความผิด ตั้งแต่มาตรา 107 ถึงมาตรา 287 แห่งประมวลกฎหมายอาญา 3. กฎหมายอาญา 3 วงเล็บ LAW 3001 ศึกษาในภาค 2 ภาคความผิด ตั้งแต่มาตรา 288 ถึงมาตรา 366 และภาค 3 ลหุโทษ ตั้งแต่มาตรา 367 ถึงมาตรา 398 แห่งประมวลกฎหมายอาญา 3. ขอบเขตวิชากฎหมายอาญา 1 วงเล็บ LAW 2006 กฎหมายอาญา 1 เป็นกระบวนวิชาแรกที่ผู้ศึกษาจะต้องรู้ก่อนที่จะไปศึกษากระบวนวิชาที่ 2 และที่ 3 ต่อไป สำหรับขอบเขตที่จะต้องศึกษา จะต้องศึกษาในภาค 1 บทบัญญัติทั่วไป ตั้งแต่มาตรา 1 ถึงมาตรา 106 แห่งประมวลกฎหมายอาญา รวมทั้งพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายอาญา พุทธศักราช 2499 4. วิธีศึกษากฎหมายอาญา ก ผู้ศึกษาจะต้องมีประมวลกฎหมายควบคู่กับคำบรรยาย เวลาอ่านคำบรรยายที่ใดอ้างมาตรา ผู้ศึกษาจะต้องเปิดประมวลกฎหมาย ดูข้อความในมาตรานั้นด้วย เพื่อความเข้าใจและจดจำ ข เวลาอ่านคำบรรยายและข้อความในมาตรา จะต้องอ่านและทำความเข้าใจให้ดีเสียก่อน อย่าใช้วิธีท่องจำโดยไม่เข้าใจจะไม่ได้ผล ต้องทำความเข้าใจแล้วจึงค่อยจำให้ได้ คนอกจากจะทำความเข้าใจและจดจำแล้ว จะต้องนำไปใช้ได้ด้วย กล่าวคือจะต้องนำไปปรับกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้ทุกกรณี ไม่ว่าจะเป็นการตอบปัญหาข้อสอบไล่ หรือไปใช้แก่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงๆก็ตาม งค้นคว้าตำราที่เขียนเกี่ยวกับกฎหมายอาญาและคำพิพากษาศาลฎีกา บทที่ 1 ความหมายและลักษณะของกฎหมายอาญา 1. ความหมายของกฎหมายอาญา กฎหมายอาญาคือบรรดากฎหมายทั้งหลายที่บัญญัติถึงความผิดและกำหนดโทษไว้ จากความหมายของกฎหมายอาญานี้แยกความสำคัญได้2ประการคือ 1. กฎหมายที่บัญญัติถึงความผิดและ 2. จะต้องกำหนดโทษไว้ด้วย 1. กฎหมายที่บัญญัติถึงความผิด ความผิดได้แก่การกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งกฎหมายบัญญัติห้ามไว้ และการที่ต้องกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ตามที่กฎหมายบัญญัติให้มีหน้าที่ต้องกระทำ โดยถือว่าเป็นการขัดกับประโยชน์ของชุมชน ความผิดอาจมีรูปผิดแผกแตกต่างกันได้มากมาย ทั้งนี้สุดแท้แต่ลักษณะของการกระทบกระเทือน ซึ่งความผิดเป็นเหตุให้เกิดขึ้นแก่ผลประโยชน์ของชุมชน การกระทบกระเทือนอาจมีต่อชุมชนเป็นส่วนรวมทั้งหมด เช่น ความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเรา การร่วมกันกระทำความผิด การปลอมแปลงเงินตราเป็นและอื่นๆ หรือการกระทบกระเทือน อาจมีชีวิต หรือการกระทบกระเทือนอาจมีต่อชีวิต ร่างกาย เสรีภาพ อนามัย สิทธิและทรัพย์สิน ดังนั้นจะเห็นได้ว่ากฎหมายใดจะเป็นกฎหมายอาญา ก็ต่อเมื่อกฎหมายนั้นบัญญัติถึงความผิด เช่น ความผิดฐานลักทรัพย์ เป็นความผิดทางอาญา เพราะมีประมวลกฎหมายอาญาบัญญัติเป็นความผิดไว้ในมาตรา 334 ว่าผู้ใดเอาทรัพย์หรือผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยไปโดยทุจริต ผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์และอื่นๆ กล่าวคือ ถ้าผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย โดยผู้นั้นมิได้ยินยอม และผู้เอาไปมีเจตนาทุจริต ถือว่าผู้เอาไปมีความผิดฐานลักทรัพย์ 2. จะต้องกำหนดโทษไว้ด้วย โทษได้แก่การทรมานทางกายหรือจิตใจ จะพึงใช้ลงในนามของชุมชน แก่ผู้ที่เป็นตัวการกระทำกรรมอันเป็นการขัดต่อชุมชน การทรมานที่ลงแก่ผู้กระทำกรรมนี้ จะต้องลงโดยอาศัยเกณฑ์พิจารณาถึงกรรมที่ได้ประกอบขึ้น กล่าวคือ ความทรมานจะยิ่งรุนแรงขึ้นตามส่วนที่กรรมนั้นนำมาซึ่งความกระทบกระเทือนให้แก่ชุมชน โทษที่จะลงแก่ผู้กระทำความผิด จะต้องเป็นโทษที่กฎหมายบัญญัติถึงความผิดได้กำหนดไว้ 1. ความประสงค์ในการลงโทษ คือ ก.เป็นการตอบแทน ต่อการกระทำความผิด ขเป็นการป้องกันสังคม ซึ่งอาจเป็นการป้องกันทั่วไปได้แก่ ก การปราบปรามไม่ให้ผู้กระทำความผิดนั้น คิดกระทำผิดขึ้นอีก และไม่ให้ผู้อื่นเอาอย่างทำผิดอย่างนั้นขึ้นบ้าง ขความมั่นคงของชุมชน โดยแสดงให้เห็นว่าชุมชนไม่ยอมให้มีการกระทำผิดเช่นนั้นเกิดขึ้น หรืออาจเป็นการป้องกันโดยเฉพาะได้แก่ ก การป้องกันไม่ให้ผู้นั้นทำผิดได้อีกโดยตลอดไป เช่น ประหารชีวิต หรือโดยชั่วคราว เช่น ขังไว้มีกำหนดเวลา ข ดัดนิสัย ให้กลับตัวเป็นพลเมืองดีต่อไป 2. โทษในทางอาญากำหนดไว้ 5 สถานด้วยกัน คือ ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 18 บัญญัติว่า โทษสำหรับลงแก่ผู้กระทำความผิดมีดังนี้ ก ประหารชีวิต ข จำคุก ค กักขัง ง ปรับ จ ริบทรัพย์สิน จึงสรุปได้ว่าจะเป็นกฎหมายอาญาได้ต่อเมื่อกฎหมายนั้นบัญญัติถึงความผิดและกำหนดโทษไว้ เช่น ความผิดฐานลักทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 334 บัญญัติว่า ผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี และปรับไม่เกิน 6,000 บาท 2. ลักษณะของกฎหมายอาญา กฎหมายอาญามีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. เป็นกฎหมายมหาชน เป็นกฎหมายที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับเอกชน 2. ว่าด้วยความผิดและโทษอาญา 3. ตามปกติบังคับเฉพาะการกระทำในราชอาณาเขต 4. บัญญัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษร 5. กฎหมายอาญาต้องตีความโดยเคร่งครัด 6. ไม่มีผลย้อนหลังในทางเป็นโทษ 1. เป็นกฎหมายมหาชน ที่ว่ากฎหมายอาญาเป็นกฎหมายมหาชน เพราะว่าเป็นบทบัญญัติถึงความเกี่ยวกันระหว่างเอกชนกับรัฐ แม้การกระทำความผิดบางอย่างจะได้กระทำโดยตรงต่อเอกชน ให้ได้รับอันตรายเสียหายก็ดี การกระทำความผิดนั้นก็ยังได้ชื่อว่ากระทบกระเทือนต่อมหาชนเป็นส่วนรวม ถึงขนาดที่รัฐต้องเข้าดำเนินการป้องกันและปราบปรามได้เอง โดยไม่ต้องให้ผู้ใดมาร้องทุกข์กล่าวโทษ ยกเว้นแต่ความผิดบางประเภทที่เรียกว่าความผิดอันยอมความได้เท่านั้น 2. ว่าด้วยความผิดและโทษอาญา 1. ความผิดในทางอาญาอาจแยกออกได้หลายประเภทคือ ก แบ่งแยกประเภทความผิดในแง่การกระทำ ขแบ่งแยกประเภทความผิดที่ต้องมีผลปรากฏกับความผิดที่ไม่ต้องมีผลปรากฏ คแบ่งแยกประเภทความผิดธรรมดากับความผิดซับซ้อน สำหรับความผิดซับซ้อนยังแยกออกเป็น ก ความผิดต่อเนื่อง ขความผิดที่ยืดออกไป คความผิดเป็นปกติธุระ งความผิดซ้อน ง แบ่งแยกประเภทความผิดในแง่เจตนา อาจแบ่งแยกได้ดังนี้ ก ความผิดที่กระทำโดยเจตนา ข ความผิดที่กระทำโดยประมาท ค ความผิดที่ไม่ต้องเจตนา ง ความผิดนอกเหนือเจตนา จ ความผิดชนิดที่ต้องรับผิดในผลสุดท้ายแห่งเจตนา ฉ ความผิดการเมือง 2. โทษอาญา จะต้องเป็นโทษที่กฎหมายบัญญัติถึงความผิดได้กำหนดไว้ โทษในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 18 ได้บัญญัติไว้ 5 สถาน คือ ประหารชีวิต จำคุก กักขัง ปรับ ริบทรัพย์สิน 3. ตามปกติ บังคับเฉพาะการกระทำในราชอาณาเขต ตามปกติแล้วกฎหมายอาญาจะใช้บังคับเฉพาะภายในราชอาณาเขตเท่านั้น เว้นแต่การกระทำความผิดนอกราชอาณาเขต ตามมาตรา 7 8 และ 9 แห่งประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งกฎหมายอาญาใช้บังคับได้ 4. บัญญัติเป็นลายลักษณ์อักษร กฎหมายอาญาจะต้องบัญญัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษร วงเล็บประมวลกฎหมายอาญามาตรา 2 วรรคแรก 5. กฎหมายอาญาต้องตีความโดยเคร่งครัด หมายความว่า เมื่อรัฐได้ตราบทบัญญัติโดยชัดแจ้งว่ากระทำหรืองดเว้นการกระทำอย่างใดเป็นความผิดอาญาแล้ว ก็ต้องถือว่าตามบทบัญญัตินั้นเท่านั้นที่เป็นความผิด จะไม่รวมถึงกรณีอื่นนอกเหนือจากบทบัญญัติด้วย 6. ไม่มีผลย้อนหลังในทางเป็นโทษ กฎหมายอาญานั้นจะต้องไม่มีผลย้อนหลังในทางเป็นโทษ เว้นแต่กรณีที่กฎหมายใหม่เป็นคุณแก่ผู้กระทำความผิดยิ่งกว่ากฎหมายในขณะกระทำความผิดแล้วให้ย้อนหลังได้ ในการพิจารณาว่าเป็นกฎหมายอาญาหรือไม่ นอกจากจะทราบความหมายแล้ว ยังต้องพิจารณาถึงลักษณะทั้ง 6 ประการด้วย ถ้าเข้าลักษณะทั้ง 6 ประการ ก็เป็นกฎหมายอาญา กฎหมายอาญามิใช่มีแต่ประมวลกฎหมายอาญาเท่านั้น ยังมีกฎหมายอาญาอื่นอีก เช่น พระราชบัญญัติการพนัน พระราชบัญญัติความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค พระราชบัญญัติศุลกากร ฉบับที่ 9/2483 มาตรา 16 พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พุทธศักราช 2542 เป็นต้น กฎหมายอาญาแยกออกได้สองประเภท คือ 1. กฎหมายอาญาสารบัญญัติ หมายความถึงกฎหมายที่กำหนดว่าการกระทำและการงดเว้นกระทำอย่างใดเป็นความผิดอาญา และจะลงโทษหรือใช้วิธีการอย่างใดแก่การกระทำและการงดเว้นกระทำอันเป็นความผิดอาญานั้น 2. กฎหมายอาญาวิธีสบัญญัติ หมายความรวมถึงการลงโทษผู้กระทำผิดตามความมุ่งหมายของกฎหมายอาญาสารบัญญัติ โดยวิธีสืบสวน สอบสวน ฟ้องร้อง พิจารณา และลงโทษผู้กระทำความผิดอาญา บทที่ 2 พระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายอาญา พุทธศักราช 2499